มันเทมันเราจะได้รู้ว่า <laughs> เข่าไม่นี่ ไม่เทไงให้ไม่หกเออทำไงไม่กระชอกแต่หก
ไม่กระชอก แต่หกหมดเลย แต่เละหมดเลย
กำลังคุยที่ดีเลย
จำได้ไหมคนเนี้ย
ทำได้ครับ
คนนี้เมื่อก่อนวันนั้นน่ะ
วันนั้นมาขาด
เมื่อสามสี่เดือนที่แล้ว มา แล้วมาโรงงานพี่ญาคนรุมตังค์หมดกระเป๋า แล้ว
วัน
ไม่มีตังค่ารถกลับ
เขามาอยู่ครับ
ไม่มีค่ารถกลับบ้านใช่ไหมครับวันนั้น
บ้าน แล้วพี่เอกให้ไปสามร้อย
ค่าค่าแก๊ปสามร้อยกว่าบาท
เออสามร้อยกว่าบาทพี่เอกเป็นคนจ่ายให้เขาวันเนี้ยเขากลับมาหาเราอีกแล้วเขามาเหมาน้ำพริกเราไปขายใช่ไหม
ครับผมอยากไปขายที่ค่าย
วันเนี้ยตังค์เต็มกระเป๋าเลย นี่นี่มาดู
โอ้โห
โอ้ เป็นไงล่ะ
เป็นไง
วันนั้นไม่มีตังค์เลยนะ
ใช่วันนั้น วันนั้น
อันนี้อันนี้คือเงินเดือนราชการออกวัน
วันเนี้ย
เงิน
นั้น
อืม
เดือนออกราชการพอด
แล้ววันีเนี้ยก็เลยมาเหมาน้ำพริกพี่ยาไปขายนะ
อืม
ยังไม่ได้ป้ายเสียดายเลย
แล้ววันนั้นเขาจะตอบแทนพี่เอก วันนั้นพี่เอกช่วยเขาค่ารถใช่ไหมสามร้อยกว่าบาท
ใช่ครับ
วันนี้เขาเหมาลูกชิ้น
สามร้อย
สามร้อยเฮ้ยแจก
ครับ
แจกใช่ไหม
อยาก อยากให้กับคนจนจริงๆคนจริง
แจกให้คนจนจริง ๆ พี่ยาขอให้ ขอให้กลับไปค้าขายดิบขายดีมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมพี่ยาบอกแล้วว่าที่ตรงนี้พี่ยาจะอธิษฐานว่าอะไรรู้ไหมขอให้มีแต่คนใจบุญมาจับจ่ายใช้สอยที่นี่ ขอให้ที่ตรงนี้เป็นที่แห่งคนใจบุญ
ๆคือ
จริง ๆ นะ
ครับ
สุดท้ายแล้วก็กลับมาหาเราแล้วเงินมาใช้หนี้พี่เอก แต่พี่เอกบอกว่าไม่เอาไปซื้อลูกชิ้นแจก
กินเลี้ยงเลยครับ
ไป ไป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 
แล้วก็พี่ยาผมขอป้ายพี่ยาได้ไหมครับ
ได้ ฝากร้านเลย
พี่แมนคุณลุมในเพจทุกเพจครับ
พี่แมนคนรุมตาม
พี่แมนเว้นวรรคคุณลุม
ตามพี่แมนไปซื้อด้วยนะเพจพี่แมนคนรุม
TikTok เฟซบุ๊กแล้วก็
YouTube
YouTube
นะ ตามพี่แมนไปด้วยนะ
ครับผม
พี่แมนใจบุญมากเลยวันนั้นมาไม่มีตังค์แม้แต่บาทเดียว
เงินเดือนอาจจะน้อยนิดนะครับ แต่ก็ผมก็อยากจะขอทำบุญ
ได้ เอามาใหม่เอากระเป๋าขึ้นมาใหม่
ทำตาม
กระเป๋าตังค์วันนั้นไม่มีตังค์เลย ตังค่ารถก็ไม่มีจ้ะ
ซื้อซื้อเพลิน
กับ ไม่คือวันนั้นไม่คือวันนั้นผมก็มาแค่หนึ่งพันบาทครับ
อืม
ก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาด
อ่า วันนี้เอาตังค์มาอวดพี่ยาแล้ว
ซื้อเพลิน
แต่เดี๋ยวมีทนรถทัวร์ลงมานี่
โอ้ย
ไป ไปแจกลูกชิ้นกัน
ไม่ ไม่มีหนี้ที่ไหนใช่ไหม ไม่มีใครมาทวง
ไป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 แจกลูกชิ้นกันมาเร็วเร็วมาที่เข็นมาไปเอาป้ายมาด้วย
ไม่
คนละสองไม้เอามาคนละสองไม้
ผลไม้เหรอ
อ้าวสมัคร สมัคร สมัครลูกค้าที่กินฟรีสามสิบท่านนะคะ นับเลย นับตัวเองแล้วไล่ไปข้างหลังเลยค่ะ
แจก
นับหนึ่งแล้วหันไปเลยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกสิบเจ็ดแล้วจากตรงนี้เลยค่ะมาแถวมานี้สิบเจ็ดสิบแปด
พี่ยาไหว้ลงมาแป๊บเดียวแจกเลยอ่ะ
มาเร็ว
คือ
สิบเก้านับเลยค่ะยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ใช่ ตลาดนี้เป็นตลาด
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ไม่เอาเนื้อไม่เอาเนื้อ
ค่ะโอ้โหจังหวะมันได้รถที่พี่เสื้อเขียวนะคะ ไป ก็พี่แมนนะพี่แมนคนลุงขายอยู่ที่ไหนคะ
ขายที่ที่โรงงาน
แปดครับ
อ๋ออยู่กรมพัฒนาที่ดินสาขาไหน
อยู่สังเกตนะครับ
เสนานิคมเอาน้ำพริกไปขายเหรอคะ
สังเกต
อ่าลูกค้าค่ะขอบคุณพี่แมนด้วยนะคะท่านนี้ค่ะ พี่แมน
มาตาม
นี่ค่ะพี่แมนผู้แจกนะ
เท่าไหร่แล้ว
นี่จัดให้แล้วแค่พี่เสื้อเขียวจัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ
จบแค่พี่เสื้อเขียว
แจกกันแต่เช้า
ผู้จัดจัดให้แล้วพี่ยาแจกได้ตามสบาย นี่ค่ะขอบคุณพี่แมนด้วยค่ะ
เปิด GPS มาพิมพ์ว่าพี่ยาคน
นี่เจ้าภาพนี่
ที่โรงงานเรานะพี่ยาไหว้
ขอบคุณพี่แมนด้วยค่ะ
อืม
เมื่อกี้นายาขึ้นไปไหว้บอกว่าขอให้ตรงนี้เป็นที่แห่งคนใจบุญ
ขอบคุณพี่แมนด้วยค่ะ
เดินลงมาจากศาลยังไม่ทันพ้นศาลเลยนั่งอยู่ นั่งอยู่นะ นั่งอธิษฐานจิตอยู่ว่า วันเนี้ยขอให้มีแต่คนใจบุญเดินทางมาโรงงานพี่ญาคนรุมใช่ไหมพอหันหน้ามา เจอคนเนี้ยแจก มันแบบว่าบอกไม่ถูกเลยอะบอกไม่ถูกเลยว่ามันมัน
ค้นหาว่าพี่ญาคนรุม
คุณนะได้ แจกจ้ะ
แจกแจก
แจกจะแจก
ไม่ขึ้น
ใครใครไม่เชื่อลองมาสัมผัสดูเถอะนะพี่ยาสัมผัสได้แป๊บเดียวหันไปเจอคนนี้พอดีเลยตาคนใจบุญเนี่ย มายืนเรียกพี่ยาพี่ยาอยู่
เดี๋ยวพี่ยาจะขายใน TikTok นะครับเดี๋ยวพี่ยาจะมีตะกร้าใน
อ่า
TikTok
ไหนเสื้อเขียวไหนเจ๊มดโอเค
ใช่ครับ ยาย้อนหญิงนะครับ
แม่ค้าบ่นแจกแต่เช้าเลยแล้วกูจะขายได้ไหมแจกแต่เช้าเลย เสื้อเขียวได้แค่เสื้อเขียว ได้แค่เสื้อเขียวบอก อันนั้นเขาต่อคิวซื้อเขาต่อคิวซื้อ หมดพอดี เอาต่อคิวเกอร์มาพี่ยาให้มาเนี่ย
อันนี้อ่ะ
ต่อคิวเกอร์ใส่แบงค์พันไป
อีก
พี่เอกเอาไปให้เขาดิ
สามมาต่อคิว
เออ ไป ไปขอบคุณพี่คนนี้นะ พี่คนใจบุญด้วยนะ
ได้
ก็คือวันหลังจะมาอีกไหม
มาแน่นอนครับ
มา ไปขายให้ได้กำไรดีๆกำไรเยอะๆนะไปเอาป้ายพี่ยามาพี่ยาให้ วิ่งไปเอามาบอกว่าพี่ยาให้ฟรี
ไปเยอะ
บอกลูกน้องกล่องละ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท ที่อื่นขายเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบค่ะ
แล้วทำไมอยู่ที่นี่ขายแปดสิบอ่ะ
เราขายที่นี่ขายราคาส่งโรงงานพิยาที่เดียวนะคะ
ใช่ที่
ถ้าใครอยากได้กล่องละแปดสิบต้องมาที่นี่
ต้องมาที่นี่ เพราะว่าที่อื่นเขาขายร้อยยี่สิบนะ นะ เพราะว่าที่นี่มันเป็นโรงงานขายส่งใช่ไหมแปดสิบบาทในดูดิหน้าตาแปดสิบบาทถูกมาก
พี่จะขออะไรพี่ยา
นี่นะ อันเนี้ยเจ้าแรก
ไอ้ที่มีปากกา
แปดสิบบาท
เอาไปยืมยืมปากกาแม่ค้าหน่อย
แปดสิบบาทลูกค้า ที่อื่นขายร้อยยี่สิบแต่ที่นี่ที่เดียวขายแปดสิบบาท ถ้าลูกค้าอยากได้แปดสิบบาทมาที่โรงงานพี่ญาคนรุมขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะ
ได้ค่ะ
วันธรรมดาขายที่ไหน
วันธรรมดาทำส่งตามออเดอร์อย่างเดียวค่ะ
อืมไม่ไปที่ไม่ไปที่อื่นทำตามออเดอร์ก็ไม่ทันแล้วตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่มาอยู่โรงงานเรามีชื่อเสียงขึ้นไหมครับ
มีค่ะลูกค้ามาตามเพจของพี่ยาทุกคนเลย
แล้ว ขายนี่แบบว่าได้ยอดเพิ่มไหม
ได้ยอดเพิ่มค่ะ อยู่ที่บ้านก็ทำออเดอร์วันหนึงก็ประมาณพันกว่าลูกสองพัน
พันกว่าลูก พันกว่าลูก เอาปากกามา
อ่า
นี่ชมพู่ลูกห้าบาทชมพู่ขายเป็นลูกอะครับ ไม่ได้ขายเป็นโลอะครับ
ขายเป็นลูกค่ะ
อ๋อคิดว่าขายเป็นโล
เป็นโลโลเท่าไหร่อะพี่
โลโลให้
โลเท่าไหร่ชมพู่นี่ต้องโลเท่าไหร่โลละแปดสิบเหรอคะ
อ๋อชมพู่โลแปดสิบ
อุ้ยออเดอร์ในเพจเขานี้ไม่ไม่ธรรมดานะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะเพื่อเช็คก่อน
พันหนึ่งร้อยคนดูสวัสดี แล้วกระดิ่งมาเรียกก่อน เอาปากกา
ครับถ้าสนใจถ้าเกิดสนใจก็ไปหา
พี่แมน
พี่แมนคุณลุงได้ที่สำนักงานอ่าพัฒนาที่ดินนะครับ
นี่นะร้านในซอย
ก็ติดต่อขอซื้อตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าพี่ยาก็
สตรอเบอรี่ตอนนี้มีสินค้าตัวใหม่มาแรง
ช่วยเหลือทำให้ผมได้มีรายได้นะครับ เพราะว่า
มาแรง
ก็หารายได้เสริมนะครับกลับมากิน
ครับ
ขอบคุณครับ
กล่องละ
ประจำนะครับ
สองชิ้น
ขอบคุณครับผม
หนึ่งร้อยบาท
ครับ
รีบมากันนะเค้กหน้าตาดีมากพี่ตังสองเค้กด้วยเอามาชิมหน่อย
เห็นแล้วเห็น
ชิมอะไรดีวะเอาเปรี้ยวๆหวานๆหน่อย
เปรี้ยวหวานหวานเชอร์รี่เชอร์รี่ไหม?